วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Circle K Furuset แล้วก็ข้างหลังนะครับเป็น Mercedes EQB อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม test EQB นะเราก็ test พัน กิโลเมตร Challenge ว่ามันขับได้เร็วแค่ไหน แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ชาร์จรถถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รถคันนี้นะมันสี่เหลี่ยมมากเลยเนี่ย <laughs> ผมผมก็เราต้องลองรถที่มันสี่เหลี่ยมนะเนาะมันจะใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน แล้วคราวนี้นะเราก็จะขับไปทางสวีเดนนะโอเคเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าไปในรถหน่อย เช็คดูว่าเป็นยังไง เราจะเริ่มสองทุ่มอีก สอง นาที ผมได้ navigate ไปหา Ionity สุดทางนะครับ แล้วก็มันไม่เลือกที่ชาร์จให้เรานะเนี่ยมันแปลกหน่อยนะ เออ มันก็จะตรงไปที่เออตอนนี้มันเลือกแล้วแปลกนะเมื่อกี้มันไม่ได้เลือกแล้วโอเคแต่ว่าดีตอนนี้มันก็เราก็จะจอดที่มันแนะนำให้จอดนี่นะที่ไหนเนี่ย ฮะสะเอ้ยมันมันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่โอเคโอเคดูก่อนดูก่อนโอเคเดี๋ยวเตรียมตัว reset ทุกอย่างแล้วก็เริ่มขับนะครับ เราใกล้จะถึงสวีเดนแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี่นะผมก็จะเช็คดูว่ามันน่าจะเป็นเท่าไหร่นะ ระยะทางอ่ะมันเป็นประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า หรือว่าจุดหกมันน่าจะเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ก็แปลว่ามันนับเกินไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ผมลืม reset trip meter อันนี้นะก่อนเราเริ่มขับมา เราเพิ่งจะ reset ตอนเราขับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ เพราะว่าอันนี้นะครับมันมี fraction นะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็ใช้ไฟฟ้า สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ต่อกิโลเมตรมันสูงนะนะ ผมคำนวณแล้วนะครับแล้ว ถ้าเราจะขับตรงไปที่ Spekeröd นะครับ เราต้องการให้อ่ามันเป็นต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบห้า ประมาณนั้นนะก็แปลว่ายังไงนี่เราต้อง จอดก่อน Spekeröd นะเราคงต้องไม่รู้ว่าที่ไหนอ่ะรถมันอยากจะให้เราไปจอดที่โฮบีนะอีกสักสองร้อย กิโลเมตรจากนี่มั้งคิดว่านะ ก็โอเคตอนนี้ <laughs> แค่มาถึงชายแดนนี่เราก็เหลือแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเนี่ย <laughs> คันนี้เนี่ยเขาต้องชาร์จบ่อยนะครับ อันนี้เป็น charging stop อันแรกนะครับ ตอนนี้เราไปถึงโฮบีนะปั๊มน้ำมัน โอ เค คิว แปด แล้วก็ที่นี่มันก็ดีอย่างนึงคือมันมีที่ชาร์จ สี่ อันนะครับ แล้วก็บางคันที่ขับไปถึงสเปคเลยไม่ได้เราก็สามารถที่จอดที่นี่นะครับ แล้วก็นี่มี เอ บี บี สี่ อันนะครับ ร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยห้าสิบ ถึง ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเป็น แปดร้อย โวลต์เอ่อ Taycan หรือว่า Ioniq ห้านี่มันก็จะรับได้ ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ แต่ว่าสำหรับรถคันอื่นนี่มันจะเป็นประมาณ ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ว่าคันนี้มันรับได้แค่ ร้อย ร้อยห้า กิโลวัตต์ ก็แปลว่าเราชาร์จที่นี่ได้ ถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อ บี เอ็ม ไอ สี่ หรือว่าเราต้องไปที่อื่นที่มันชาร์จเร็วกว่านี้ได้ แต่ว่าคันนี้นี่ก็ ชาร์จได้สบายนะครับ แล้วก็เนี่ย ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่มันอุ่นแล้วมันรับ ร้อย กิโลวัตต์ก็ดีนะครับ แล้วก็เนี่ยรถมันก็กะให้เรานะนะ มันบอกว่าเราต้องการชาร์จถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ตั้งไว้ว่ามันจะเราเราจะไปชาร์จที่ไหนนะครับ แล้วก็มันก็กะได้ว่ามันต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะครับเนี่ยตอนเราตอนเรา navigate ไปถึง สุดทางนะ Ionity Helsingborg นะครับ มันก็จะเลือกเลยนะว่าเราจะชาร์จที่ไหนนะ และอันนี้นะรถเบนซ์มันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันอุ่นแบตเตอรี่ก่อนไปถึง fast charger เราต้องห้าม navigate ไปที่ที่ที่เรากะว่าจะชาร์จ เราต้อง navigate ไปเลยนะหน่อยแล้วให้มันเลือกเอง แล้วมันจะอุ่นแบตเตอรี่ แล้วตอนนี้มันก็อยากให้เราไปถึง Varberg แล้วก็ไปชาร์จอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปถึงนี่โอเค <laughs> แล้วมันก็กะแล้วนะว่าเนี่ยเราต้องชาร์จที่นี่ ยี่สิบหก นาทีนะครับ แล้วก็ เราจะเราต้องการชาร์จถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ อันนี้นะครับก็เป็น Varberg แล้วก็มันอยู่ กี่กิโลเมตรนะ แล้วมันกะว่าเราจะมาถึงนั้นแล้วก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์เราต้องขับอีก ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรกว่าจะไปถึง Varberg นั่นแหละโอเค เดี๋ยวเราลองเราก็ลองลองเดี๋ยวผมจะต้องคำนวณอีกทีนะว่ามันมันเชื่อได้ไหมว่าเราต้องชาร์จถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นนะแต่ว่าโอเคเราก็จะพยายามทำตามนั้นนะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเห็น charging screen นะครับ เราต้องดับรถก่อนนะครับ แล้วก็มันก็จะเห็นอันนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเห็นแป๊บเดียว นอกจากถ้าเรากดอันนี้ภายใน ระหว่างอยู่ใน charging screen อย่างนี้ มันก็จะเปิดนี้สัก สามนาทีมั้ง <laughs> รถตัวนี้มันแปลกๆนะนะ เราชาร์จได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็เนี่ยคราวนี้นะ มันชาร์จเร็วนะเนี่ย มันรับ เก้าสิบสี่ กิโลวัตต์ตั้งนานแล้วนะ แบตเตอรี่มันก็ไม่ค่อยใหญ่นะ ประมาณ ไม่รู้เท่าไหร่นะ อาจจะเป็นสัก เจ็ดสิบ กิโลวัตต์เอามันเป็น หกสิบหกไอ้หกสิบห้า หรือว่า หกสิบหกเอ้ยหกสิบหก กิโลวัตต์เอา net capacity นะครับ แต่ว่ารถมันอยากจะให้เราชาร์จถึง หกสิบห้า ผมได้คำนวณได้ว่า เราอาจจะต้องชาร์จถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะใช้เวลานานนะ ก็อีกนิดเดียวแล้วเราก็จะไปแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เราเริ่มขับแล้วนะ แล้วก็เนี่ยรถหน้าตอนแรกมันกะว่าเราต้องใช้เวลา ยี่สิบหก นาทีนะกว่าจะไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตอนผมเช็คที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เราใช้เวลาแค่ ยี่สิบ กว่านาทีแปลว่ามันชาร์จเร็วกว่าที่รถกะเลยนะครับ แล้วก็ตอนเราหยุดชาร์จนะมันก็ยังรับตั้ง แปดสิบหก กิโลวัตต์เลยอะแปลว่าคันนี้นะครับมันชาร์จเร็วเร็วกว่าที่ล่าสุดที่เราขับที่นอร์เวย์นั้นมันเป็นมันเป็น อี คิว เอ นะครับ แต่ว่าเป็นมันก็เป็น all wheel drive สามร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เป็น สามร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น อี คิว บี นะมอเตอร์กับแบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนผมขับ อี คิว เอ สองร้อยห้าสิบ rear wheel drive เอ่อตอนหน้าร้อนปีที่แล้วนะอันนั้นมันก็ชาร์จโคตรเร็วแล้วนะ แต่ว่าทำไมผมก็ไม่รู้นะทำไม อี คิว เอ ที่ล่าสุดนอนหน้าหนาวที่นอร์เวย์มันมันชาร์จช้านะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อุ่นแบตเตอรี่ ก็ คราวนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเร็วกว่านะ เพราะว่าปีที่แล้วที่หน้าร้อนนั่นนะมันก็เร็วมากแล้วนะครับ เกือบจะเร็วเท่า e-tron ตุ้ยเลยประมาณนั้นนะ ตอนนี้ก็เหมือนกันผมก็คิดว่ามันจะเร็วเหมือนกันนะ เราใกล้จะถึงวายแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะ ไฟเต่าขึ้นแล้วครับ <laughs> แต่ว่าถึงแม้ว่าไฟเต่าขึ้นเราก็ยังขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็เนี่ย เอ่อตอนนี้นะ เอ่อเดี๋ยวเราจะไปถึงเอ่อ ซูเปอร์จอยไม่ใช่ Ionity แล้วก็เหลือ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ารถนะ ถ้าเราจะฟัง navigation นะมันกะว่าเราจะไปถึงแล้วก็เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่า navigation มันกะผิดเยอะแล้วนะครับ ต่อไปนี้ผมก็รู้แล้วว่าผมเชื่อ navigation ไม่ได้นะครับ แต่ว่าดีนะว่าเรามีเผื่อไปนิดหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ไปถึงแล้วก็จะเหลือสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> โอเค ผมว่า มันมีลมเยอะนะ แล้วก็รถมันอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องกะยังไง ถ้ามันมีลมแรงอะนะ มันไม่รู้ว่ามันต้องใช้ไฟฟ้าเยอะนะ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไปนี่ผมก็จะกะเองอะนะเราต้องบวกบวกอีก อู้เรารับ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลวัตต์แล้วนะ ตอนนี้ยังไม่มี cold gate นะครับ โอเค ดีมากนะครับ แล้วก็ที่วอยไบนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ วันนี้นะ เนี่ย ว่างเยอะเลย <laughs> ก็ดีแต่ว่า เฮ้ย อันนี้เขาได้ซ่อมอย่างเดียวชอร์จเนี่ยเออมันยังลุอยู่เลยลุตั้งนานแล้วเนี่ย จอมเป็นไรก็ไม่รู้นะ เออโอเค แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวเราขับกลางคืนนะครับ แล้วก็เนี่ยคันนี้นะ รถ บี เอ็ม เอ้ยไม่ใช่ บี เอ็ม เอ็ม บี เอ็ม บี Mercedes-Benz ถ้าเราจะเทียบกับคันอื่นนะครับ เราต้องเทียบกับคันอื่นที่มันอยู่ในคลาสกับนี้นะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูอะไรอย่างนึงนะครับ เนี่ยดูในท้ายหลังนะครับ โอเค คันนี้นะครับ มันมีเจ็ดเบาะ อ๋อแปลว่าถ้าเราจะเทียบกับคันอื่นนะ เราต้องเทียบ กับคันอื่นที่มีเจ็ดเบาะเหมือนกัน โอเค แล้วมันมีคันไหนที่มีเจ็ดเบาะ New S อี เอส แปด มีเจ็ดเบาะ Tesla Model X มีเจ็ดเบาะ บี เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ไม่มีเจ็ดเบาะ เป็นห้าเบาะอย่างเดียว ก็แปลว่าคันนี้มันอยู่คลาสสูงกว่า ไอ เอ็กซ์ นะครับ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ไปหาอะไรกิน โอ้ โอ้ เนี่ย alltid svensk kött เป็นจินสวีเดนทุกครั้งนะครับ แล้วก็ดินเนอร์วันนี้นะครับ ก็คือไส้กรอกนะ double อือหือ ลำดีเหมือนทุกครั้งนะครับ อันผมก็จะเลือก ใส่ ketchup กับซอส กระเทียมนะครับ มันไม่มีใครคนอื่นที่เลือกอย่างนี้มันแปลกๆนะครับ ส่วนใหญ่เขามันจะเป็น ketchup กับมัสตาร์ด แต่ว่าอันนี้ลำดี ว้าว ร้อยสองกิโลวัตต์ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชาร์จเร็วมากเลยครับ โอ้เนี่ยมันชาร์จ เร็วนะเอ่อ flat charging curve เหมือนปีที่แล้วแล้วผมผมผมขับ อี คิว เอ นะครับ สองร้อยห้าสิบนะ ก็ดีนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมกะแล้วว่าเราต้องการ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อที่จะกลับเอ้ยที่จะขับไปถึงเฮลซิงบอร์กแล้วก็ รถเนี่ยนะ navigation นี่มันมันแปลกๆนะนะ แต่ว่าผมก็กะแล้วว่ามันไม่ได้จะดีขนาดนี้แล้ว <laughs> ตอนเราขับอะไรที่มันไม่ใช่เป็นเทสลามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยจะให้ดูนะ รถมันไม่อัปเดต มันค้างอยู่ มันมันเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วมันบอกว่าเราอยาก มันอยากจะให้เราชาร์จถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบ นาที แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ข้างบนเนี่ยนะ มันอยากจะเราขับไป ฝั่งนี้ <laughs> ไปชาร์จที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ค้างไปอย่างนี้ตั้งนานนะครับ ตอนนี้อ่ะมันน่าจะกะแล้วว่าเราน่าจะไปถึงได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อัปเดตนะ แล้วเรามี แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วอะ <laughs> ก็โอเค นั่น เดี๋ยวเราอาจจะต้องอ๋อเราอาจจะต้อง cancel แล้วลองลอง cancel นะ แล้วก็ navigate ใหม่ where to recent destination Helsingborg ตอนนี้มันจะมันจะกะอีกแบบหนึ่งไหม ลองดูนะ ถ้าเป็น Tesla นี่มันก็จะอัปเดตตลอดเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้มันกะว่าเราตรงไปได้ แล้วก็จะเหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์อ่าผมไม่เชื่อหรอก <laughs> อาจจะมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ตอนไปถึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจากนี่ไปนะมันมี ร้อยยี่สิบ limit นะครับ เราก็จะขับ ร้อยยี่สิบ บวก วี เอ ที นะครับ นี่เรามาถึงที่มันมีซีเมนต์นะครับที่ฟอลเกนไบแล้วก็เป็น ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง limit นะ แล้วก็คันนี้นะมันก็ไม่ได้เสียงดังมากนะครับเอ่อโอเค มันไม่ได้เป็นรถที่มันเงียบสุด แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้ดังดังมากนะครับ ก็อยู่กลางๆนั่นนะแต่ว่าถ้าเทียบกับรถเบนซ์พรีเมียมนะ ที่มันแพงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ เหมือนเช่น อี คิว ซี หรือว่า อี คิว เอส อี คิว เอส นี่มันแพงตั้งสองเท่านะ แต่ <laughs> อี คิว ซี ก็แพงแพงกว่าอีกสัก สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นอ่ะคันนี้มันก็โอเคนะ โอเค มันอาจจะไม่ได้แบบน่ารำคาญสุด แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะ ประมาณนั้นอ่ะ ก็แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ worst case นะครับ หลายที่ถ้ามันเป็นลาดยางที่มัน smooth กว่านี้มันก็จะไม่ค่อยเสียงดังนะ แต่ว่าที่นี่ก็โอเค ใช้ได้ครับตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางหรือว่าจริงเราเลยครึ่งทางไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็กำลังชาร์จที่นี่อ่าเนี่ยเมื่อก่อนนะนะหรือว่าไม่ไม่นานกว่านี้นะ มันจะมี Ionity Charger สี่อัน แล้วตอนนี้เขาเพิ่งจะเพิ่มให้มันเป็น หก อัน ก็ดีมันจะได้ไม่ต้องมีใครมาคิวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นไรเพราะเรามากลางคืนอยู่แล้ว แต่ว่าผมกะผิดนิดหน่อยนะ ผมเผื่อไว้เยอะไปนิดหน่อย แล้วก็เมื่อกี้เราเลยมี สิบสอง หรือว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ตอนเรามาถึงที่นี่นะครับ แต่ว่าก็เป็นไรแปลว่าก่อนนี้นะเราชาร์จถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คราวนี้เราต้องการแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะกลับไปที่เดิมนะ Ionity แล้วก็เนี่ยมันก็ชาร์จเร็วทุกครั้งเลยเนี่ย มันจะได้ ร้อย กว่ากิโลวัตต์ทุกครั้งเลยนะ แล้วก็เราก็น่าจะรับ ร้อย กิโลวัตต์จนถึงนั่นนะห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าคราวนี้นะ มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า บี เอ็ม ไอ เอ็กซ์ นะครับ พวก ไอ เอ็กซ์ นี่ตอนผมมาที่นี่นะ มันเป็นตั้ง สามร้อยห้าสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ <laughs> แต่ว่าคันนี้อ่ะ เดี๋ยวเช็คดูนะว่ามันใช้เยอะแค่ไหนคิดว่าเป็นแค่ สามร้อยยี่สิบ นะครับเอ่ออู้ข้างนอกลมแรงเลยนะต้องเปิดรถนะครับ แล้วก็เช็คดู เนี่ย สามร้อยยี่สิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตร <laughs> โอเค แล้วก็ทริปนี้นะ จากออสโลมาถึงนี่ก็ สองร้อยแปดสิบสอง วัตต์เอาต่อกิโลเมตร อืม โอเค เดี๋ยวก็ต้องชาร์จอีกนิดหน่อย แล้วก็ไป เออ เข้าห้องน้ำ โอเค ชาร์จครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตอนเรามี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรากลับมาถึงวอยแบงค์นะ แล้วก็เมื่อกี้นี่เราเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไฟเต่าก็ขึ้นมาอีกแล้วนะ เรากะผิดนิดหน่อย แต่ว่าเป็นไรหรอก ตอนนี้เราก็ต้องเอ่อ คำนวณว่าเราต้องการเท่าไหร่ ตอนจะไปถึง Spekeröd นะ แล้วก็เนี่ย ผมจะให้ดูนะว่าผมคำนวณว่าต้องการแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ อันนี้นะ รถมันอยากจะขับวนไปนี่ แต่ว่า Google มันก็แนะนำว่าขับตรงไปเลย มันเขามีอะไรซ่อมแซมถนนนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เลทมากนะครับแล้วก็ผมรู้ว่ามันเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะไปถึงไอออนตีข้างหน้านะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าเราคำนวณนะครับ ว่า เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร คูณผมก็ต้องกะว่าเราจะใช้ สองร้อยแปดสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตร เพราะเราต้องผ่านเมืองนะครับ เป็น สามสิบ กิโลวัตต์เอา แล้วก็ ถ้าแบตเตอรี่มันมี หกสิบห้า กิโลวัตต์เอา net capacity นะครับ แปลว่าเราต้องการใช้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ แล้วตอนนี้ <laughs> เรามี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห มันยังรับตั้ง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์นะนะ โอ้ แต่ว่าโอเค ถึงเวลาไปแล้วครับ เรามาถึง Ionity Spekeröd นะครับ เนี่ยจากวอยแบงนะผมกะว่าเราจะใช้ สองร้อยแปดสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรแล้วมันเป็น สองร้อยแปดสิบสาม โอ้โห เกือบจะเป๊ะเลยนะ like a ninja โอเค แล้วก็ ตอนนี้นะ เรากำลังเอ้ย เออ โอเคตัวผมได้คำนวณแล้วว่า จากนี่ไปอีกที่หนึ่งอ๋อโอเคโอเคเนี่ย ที่ Strömstad นะเราต้องการ ชาร์จถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราตอนนี้เราก็รับ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์เหมือนทุกทีแล้วนะครับโอเคดีมาก เออตอนนี้เราก็ต้องอยู่นี่สักพักหนึ่งเอ้ยหรือว่าไม่ไม่นานมั้งอีกสักสิบห้านาทีเราเหลืออีกสิบห้านาทีทุกครั้งก็ต้อง pit stop กระจายกระจายเข้าห้องน้ำแล้วก็เออเนี่ยผมจะให้ดูนะเอ้ย เฮ้ยปุ่มปุ่มซูมมันกำลังจะลุกกันเนี่ย มันซูมเข้าได้แต่ว่ามันซูมออกไม่ได้ โอ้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 กล้องจะลุกแล้ว เดี๋ยว อ๋อนี่โอเคโอเคโอเคฮะ อ่าแต่ว่า รถเบนซ์นะครับ เหมือนทุกครั้งเลยทุกครั้งทุกทุกครั้ง <laughs> คันโอ้ผมเริ่มง่วงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตีสี่นะครับ มันจะมีปุ่มนี่นะเราก็กด มันก็จะเปิดแอร์หรือว่าเครื่องอุ่นนะ preheat ครึ่งชั่วโมง มันก็สะดวกระหว่างเราชาร์จนะครับมันจะได้ไม่หนาวไปหรือว่าถ้าเป็นเมือง Thai มันก็จะได้ไม่ร้อนไปนะครับ แล้วผมก็ต้องพยายามกินกล้วยเยอะๆจะได้มีกล่องกล้วยสำหรับรถคันนี้นะครับ มันคงต้องใช้กล่องหลายอันนะครับ หืม รถคันนี้ชาร์จโคตรเร็วนะ โอเคคราวนี้นะครับเราชาร์จประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็ทุกครั้งเลยนะวันนี้ที่เราชาร์จนะมันก็ชาร์จเร็วแล้วนะไม่มี cold gate เลยนะแล้วก็ทุกครั้งเราก็รับ หนึ่งร้อยกิโลวัตต์นานมากเลยนะครับก็ เร็วเร็วดีนะครับ โอเคแล้วก็ตอนนี้นะเราก็จะขับไป เส้นทางนี้ที่เราเกือบจะชนใส่มูสนะครับก็แปลว่าเรากำลังจะเข้าไปใน danger zone Danger zone โอเค คุณรู้ป่าว่าอันนั้นเป็นหนังอะไรนะครับ ถ้าคุณรู้ว่าหนังอะไรก็บอกนะครับ แล้วถ้าคุณรู้ว่ามันคือหนังอะไรก็แปลว่าคุณเริ่มเฒ่าแล้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้อง A B C always be careful.
โอเคเรามาถึงสตรอมสนะอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะชาร์จทริปนี้นะครับแล้วก็ อู้ แล้วก็จากสเปคเมาที่นี่นะผมเดาว่าเราต้องใช้สามร้อยสิบวัตต์เอาต่อกิโลเมตรเราใช้สามร้อยเจ็ดโอ้โห ใกล้มากนะครับตอนนี้เราขับได้แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรเราต้องการอีก หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรประมาณนั้นนะแล้วเราก็จะครบ หนึ่งพัน กิโลเมตรแล้วนะแต่ว่าปัญหาคือ มันเกือบหกโมงเช้าแล้วนะแล้วก็ อีกสักครึ่งชั่วโมงมันก็จะมีรถเยอะแล้วนะแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคแล้วแล้วเหมือนทุกทีนะผมก็จะชาร์จเผื่ออีกนิดหน่อยเพื่อความสะดวกที่จะได้กลับไปบ้านตรงไปบ้านได้นะครับ เราได้ชาร์จยี่สิบนาทีนะแล้วก็ตอนนี้เราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ผมกะว่าเราต้องการ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเนี่ย <laughs> มันหกโมงเช้าแล้วแปลว่า เราได้ใช้เวลาเกินสิบชั่วโมงนะครับแต่ว่าเราจะหักไปห้านาทีนะเพื่อความสะดวกที่เราจะชาร์จเพิ่มอีกนิดหน่อยจะได้กลับบ้านตรงบ้านไปบ้านนะครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยก็ขอให้มันเร็วกว่า อี คิว เอ สามร้อยห้าสิบที่เราขับตอนหน้าหนาวนะไม่นานก่อนนี้นะครับ เรามาถึงนอร์เวย์นะครับแล้วก็ที่ชายแดนเนี่ยก็ ไม่มีตำรวจไม่มีใครนะครับแต่ว่าเขาก็กั้นไว้ให้เราต้องขับอ้อมนิดหน่อยนะเหมือนทุกครั้งนะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่หักเวลาเลยนะ อันนั้นนี้ไม่ได้จอดเลยนะแค่ขับผ่าน checkpoint นั่นนะ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงครึ่งแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีรถเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ trip meter นั้นเป็นเก้าร้อยสิบเก้ากิโลเมตรนะครับโอเค เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะจบแล้วนะแต่มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนอืม Okay, this is a weird countdown. Nine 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 four, nine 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 five, nine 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 six, nine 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 seven, nine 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 eight, nine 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 nine, one thousand. <laughs> Wait, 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 seven ten. Ooh. Okay, seven ten, so minus five, all right, eleven hours and five minutes. Well, well, well. And twenty-three percent left. โอเค เรากลับมาบ้านนะ แล้วก็เนี่ย เรามี สิบสามเปอร์เซ็นต์นะตอนเรามาถึงบ้านนะ ก็แปลว่าที่จริงอ่ะ ถ้าผมกะถูกกว่านี้นะ เป๊ะกว่านี้นะครับ เราก็ไม่ต้องชาร์จ เอ่อ หรือว่าเราก็น่าจะหักเวลาอีกสัก ห้า นาทีนะครับ แปลว่า บางคนถ้าถ้าคุณอยากจะนับเป็น สิบเอ็ด ชั่วโมงก็ได้นะ แต่ว่าผมก็จะนับ สิบเอ็ด ชั่วโมงกับ ห้า นาที เพราะว่าคันนี้อ่ะมันมันกะไม่ค่อยเก่งนะครับ แปลกนะ เพราะว่า อี คิว เอส ที่มันกะเป๊ะเลยนะ แต่คันนี้ไม่เป๊ะนะ ก็แปลว่า เอ่อ เราเราหักเวลานั้นไม่ได้ ถ้าเป็น เทสลา หรือว่าเป็น Polestar นี่มันจะกะถูกมากเลยนะครับ เราก็ เชื่อได้นะครับ แต่ว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงกับ ห้า นาทีมันก็ดีนะ มันยังเร็วกว่า อี คิว เอ นะครับ ที่เรา test ไม่นานกว่านี้แล้วก็ทำไม อี คิว เอ นี่มันช้ากว่า ผมว่ามันเกี่ยวกับว่า อี คิว เอ มันมันมัน cold gate แต่มันชาร์จช้าเพราะว่ามันหนาวนะตอนนั้นนะแล้วที่นี่ก็เหมือนกันนะที่ออสโลนะ ลบ สามจุดห้า องศา แล้วก็เราต้องเราน่าจะปิด ignition <laughs> เนี่ยอันนี้มันเป็น legacy automakers นะเขาก็จะใช้ซอฟต์แวร์จากรถน้ำมัน แล้วก็ไม่ค่อย แบบเปลี่ยนให้มันเป็นสำหรับรถไฟฟ้า เหมือนกับว่าที่ที่รถเอ่อรถไฟฟ้ามันจะใช้กิโลวัตต์ hour ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร อันนั้นอ่ะมันก็มาจากรถน้ำมันเหมือนกัน แล้วก็ <laughs> ที่ผมชอบ แย่ว่ามันจะมันจะโชว์กิโลวัตต์ hour per hour ก็เหมือนกัน เพราะว่ารถน้ำมันมันเป็นลิตรต่อชั่วโมงตอนเราเอ่ออยู่นิ่งนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมต้องคงต้องทำวิดีโอต่างหากนะ อธิบายว่าทำไม มันผิดนะครับ <laughs> แต่ว่าโอเค แล้วก็ นั่นแหละสิมันหนาวนั่นแหละแล้วก็คันนี้นะ ผมก็ประทับใจนะว่า ถึงแม้ว่ามันมันสี่เหลี่ยมมันใหญ่มันเป็น brick แต่ว่ามันก็ใช้ไฟฟ้าไม่ค่อยเยอะนะฮะ นั่นสิ แต่ว่าโอเค แต่ว่าข้อดีของวันนี้ที่เราไปทางใต้คือมันไม่ค่อยหนาวมันเป็นประมาณ ห้า องศานะแต่ว่าถ้าเราเทียบกับ อี คิว เอ นะครับ ตอนหน้าร้อนนั่นนะต้องนานแล้ว อี คิว เอ ที่มันเป็น สองร้อยห้าสิบนั่นนะอันนั้นนี่โคตรเร็วนะ แต่ว่า มันก็เป็น front wheel drive แต่ว่ามันเป็นหน้าร้อน ผมว่าถ้าเราขับคันนี้หน้าร้อน หรือว่าถ้าคันนี้ถ้าเราขับที่เมือง Thai นะครับ มันก็น่าจะเป็นใกล้ สิบ ชั่วโมง อาจจะเร็วเร็วขึ้นอีกสักครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบ นาทีประมาณนั้นนะครับ เพราะผมว่า คันนี้มันก็คงจะใช้ไฟฟ้าน้อยเท่าเท่ากับ อี คิว เอ นะครับ แล้วก็แต่ว่าอย่าลืมนะว่าคันนี้นะครับมันเป็น เจ็ด เบาะแล้วถ้าเราเช็คดูนะว่า มันมีกี่คันที่เป็น เจ็ด เบาะนะครับ Model X Raven คันนั้นนะเป็น เจ็ด เบาะนะครับ นอกจากนั้นนี่ Kia อี วี หก ไม่เป็นนะครับ e-tron ตุยก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าใช่ NIO อี เอส แปด เป็นเป็น เจ็ด เบาะนะครับ <laughs> แต่ว่าคันนี้เร็วกว่า อี เอส แปด แปลว่า อี คิว บี คันนี้นะครับ เป็นอันที่สองนะเร็วสุดนะครับที่เป็น เจ็ด เบาะฮะ ดีนะ จนถึง Model Y ออกมาแล้วมี เจ็ด เบาะนะครับ แต่ว่า คันนี้อ่ะ ที่นั่งหลังสุดนั่นนะมันเป็นสี่เหลี่ยม มันก็นั่งก็ผู้ใหญ่ก็นั่งได้ สบายมั้ง <laughs> สองคนนะแต่ว่า Model Y นี่นะหลังคามัน slope อย่างนี้อ่ะก็แปลว่า Model Y นี่เคยถึงว่ามันเป็น เจ็ด เบาะเนี่ยมันก็คงจะเป็นสำหรับ ผู้ใหญ่สองคนที่ไม่มีหัวประมาณนั้นนะ <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เอาก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ